ครับ เราก็จะพาแต่งผักหวานนะครับ ให้ออกนะครับ นอกฤดูนะครับ ตัวนี้จะแต่งวันที่ 20 มีนานะครับ ก็ผักหวานก็จะมีช่วงอายุประมาณ 15 วันก็จะออกยอดเต็มที่นะครับ หรือว่านานกว่านั้นครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ผักหวานที่เราแต่งกิ่งนะครับ ให้มันออกตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือผมจะใช้สูตรบ่รีดใบนะครับ อันนี้ก็จะบ่รีดใบแก่ออกนะครับ เพราะว่าจะให้เขาซ่อยหาอาหารได้เลยนะครับ อันนี้เป็นผักหวานที่ตัดยอดวันที่ 20 มีนานะครับ วันนี้ก็วันที่ 2 เมษานะครับ 2 เมษาก็ผ่านมาประมาณ 13 วันนะครับ ผักหวานจะอยู่เรทนี้แหละครับ ไม่เกินประมาณ 15 วันนะครับ พร้อมเก็บ อันนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะครับ ยอดเขาจะอวบใหญ่นะครับ ยอดเขาจะอวบใหญ่นะครับ โอเคครับผม